อีกมื้อเช้าสิฮอดเปิ้นละสี่ชั่วโมง
สวัสดีครับพี่น้องอะมานั่งเฮ็ดหยัง
มานั่งอ้อยเหงื่อจ้ะค่ะเดี๋ยวสบายดีจ้ะค่ะ
ใส่ฮะ
มานั่งอ้อยเหงื่อเปล่ามุกดาหาร
บ่เหยื่อพุ่นหรือเหยื่อพี่ เดี๋ยวเหยื่อพี่ใส่พี่น้องเบิ่ง
เนี่ยพี่น่ะกินบ่แซ่บโอ้ยน้อง
ใส่ เหยื่อพี่นี่ เขานั่งจอกขึ้นไปแล้วนะเฮ้ย
จิกใส่เจอ
นี่เขานั่งจอกอยู่เลยดินะ
จิก
กูเห็นเขาเนี่ยมึงแน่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 อีก
สภาพไปเลี้ยงเบียร์
คือเก้าอะไรไอ้ดี้
กินเบียร์แล้วก็เซิงเอื้อย
หมดลูกใส่งานบ่ได้หมดลูกใส่งานบ่ได้ มันจะเครื่องหอดแผล
เซิงหมู่ข่อยก็ได้
เออมึงสินั่งเบิ่งบ่ เขาเนมตลอดเลยเด้อเฮ้ยมันเขาอยากได้มึงบ่มานั่งชมวิวอยู่หน้าเอ่ออยู่ริมโขงพี่น้อง แล้วก็พวกบ่าวสุกพวกอายากะเพิ่นถ่าย FC เพิ่นมาหาอยู่จ้ะแต่
อ่าบ่มี FC ก็นั่งเบิ่งข่าวเปียง
เออ เฮ้ย เสื้อสีเทาเฮ้ย
ฮะ
เขาก็นั่งเบิ่งผู้บ่าวย่างผ่านไปย่างผ่านมาเลยเฮ้ย
อ้าว
เสื้อสีเทาเป็นตาแซ่บ
ดีฉันคุ้มนะคะ ฉันใส่แว่นตา
เพราะว่าแนมแล้วเขาบ่ฮู้ว่าแนม
ว้ายฉันก็จ้องอยู่หม่องเดียวนี่แหละค่ะ
เขาบ่ฮู้ว่าแนมติ
ได้ทำไมเบาซุกราคาสาว สาว สาวดรีม
สวย
สาวลาวสวยเจ้าเป็นสองใหญ่
แม่นดาวน่ะเป็นซ่องน้อย
ใหญ่แล้วก็ดังมาโดนแล้วดัง
แต่เขาน่ะดังมานานแล้วคนติดตามหลักแสนหมดแล้ว
เฮานะเพิ่งเกิดเฮานะเพิ่งเกิด
เขาน่ะเพิ่งเกิดนะคะ พี่น้องค่ะ
แต่เขาก็ติดตามอยู่เขาก็เบิ่งเฮา
แม่น
บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยเนี่ยมองเนี่ยนะดีวันนี้นะพ้นคล้ายๆครึมๆแล้วพ้นจะหนาจะตกแต่เมื่อคืนนี่ฝนตกจ้ะค่ะลมโชยมา
สบายดี
พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน
จวน
ก่อนระสุกระสันเราอยู่ด้วยกันที่เชยชวน
อ้าวใช่สัตว์
คือบ่ต่ออีกนะ
สายยามาลาคือห้องบ่จบเพลงพี่น้อง
มันจบก่อนเดียวผัวนางเอ้ยเฮ้ย
เออ อันท่อนเดียว
มือกูไปบุญบัดโพนอะผัวนางเอ้ยน่ะมันคืน
เบิร์ดคือฉันเบิ่งอยู่
ถ้าบัดผัวนางเอ้ยกระดอกกระเดียแท้
เออ ลองเอาปัวอยู่เบิร์ดคืนนางค่ะ
เอามึงลองเล่าให้จบดู
เลาะห้องดูหาเจ๊บัวนางเอ้ยนะ
ลอง เอาแบบจบก่อนนั่น
คือว่ามีผัวนะ
อันนี้เขานั่งแนมกัน
ไม่ใช่พัวเจ้าย่างไปว่าหันนั่นเด้
มา acting เนี่ยเต้ผัวผู้ชายบ่ได้มีบ่ผัวเออต้องเอิญเอิญจะก่อนเนาะ
ใส่นอ
เออก่อน
ผัวนางเอ้ยไอ้ ต้องป่าไล่ไว้
สิมาสิมาเอากันเองตี
กา ยแกมหมูมา
อาบัตรสิสิมาเอากันเอง
นี่หมาตัวหนึ่ง
บริเมนเด้อ
แกมหมูมา
ไปอยู่ใกล้ ไปอยู่ใกล้ล่าสุดเป็นหมา
พอจะก็จะบอก
เมื่อแรกสิไปใส่สรุป
เราจะไปที่ไหนดี
ฉันอยากกินหมูกระทะ
ที่นี่
อำมาลานะในเออเทพลานางอยากกินบุฟเฟ่ต์
เฮ้ยภาพจะที่ลางชนะ
ห้า
บุฟเฟ่อาหารทะเลฉันกินบ่ได้หมดลูกฉันบอหลี
มึงกับบ่ต้องกินทะเลกินแต่หมู
โย จะไปนั่งเบิ้งฉันบอก
กินแต่หมูมึงนั่น เจ้าก็นั่งยิ้มเลยก็ เออ กินมันก็มีหลายอย่างที่กินได้อยู่
นั่งแล้วก็เอาที่สู้แบบมาซับน้ำลายพอมาเด้
ขายแล้วสิ
หมูกินน้ำลายเอออยู่
มาวันนี้เขาจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์ไปโยพอถือกัน มา
กาเขายาก
สเจ้าอยู่ทางแนวไหนอยู่สวรรค์นี่
มาแรกสิภาพไปเดวิวไปบ่
ไปเรียวมาเลยพาไปไปปะ
ไม่ได้จ่ายเงินดอกไก่
ไปแพ้ไปปะ ไปแพ้ส่วนไปใส่กระบอกใจผู้ผู้บ่าวเจ้าภาพพี่น้องโอ้ผู้บ่าวเมืองแขกก็เจ้าเล่นโตเล่นโต
เขาสิบเลตโตได้เขาเห็นเขากระยานพอเฮ้เลยเอ้ยอย่าไปวางคิดคนเดียว
ญาติผีก็บอกมาโลด
บอนผักบริวาร
ย่านได้คะแนนเดี๋ยวลาตีนะคะ
จ้า
ตีคืนนะคะ
กินข้าวแล้วย่างออกจากร้านอาหารอะผู้บ่าวลันตี เคยมีไปด้วยประวัติศาสตร์เคยมีแบบตีเว้ยประวัติศาสตร์โดดขับกระแพงนั่นบ่แม่นตีเคยมีอะแม่นตีถ้าพูดก็ยังม่วนกันบักใหญ่บักเตะ
ถามบ่าวสุกนะอิหยังก็ได้อิหยังก็ได้ แต่ผู้อื่นน่ะอิหยังน่ะก็บ่ได้ได้
คนมัก
เออ
เป็นคนมักง่ายๆเนาะ
ความหมายของไอ้ได้กับบ่ได้น่ะคืออีหยัง
เป็นคนมักง่าย
เรียมาลาสิลงไปส่งแล้วอยู่บ้านบ่มาลา
อิหยังก็ได้มาก็ได้บ่มาก็ได้ โอ
กินกล้าได้บ่กินกล้าได้
้พ่อใหญ่สุกนั่น
เฮ้ยมึงคือบ่เว้ากลับไปอีกชาติหนึงว่ะเซิงข่อยได้บ่ซะ
บ่ได้มาเจอมาว่าบ่ได้เพิ่นว่าอุ้ยตาโอก
บ่ได้อย่างเดียวนั่นบ่
อ้าว
อย่างอื่นอะอย่างก็ได้
เอาได้เบิด
เออเออ
ให้ได้ก็ได้บ่ให้ได้ก็บ่ได
อ๋อ
้ เออ
บัดบอกว่า
บัดให้เธอบ่ว่าบ่ได้ตาโอก
เขายัดไข่หัวโกนสามหมื่นสามคืน ในอำมาลายัดโซ่กับหม่องอยู่
มันจะพาเบาสุกไปทางใดดีนะ จะพาไปบิ๊กซี มุกดาหาร เคยไปเดี๋ยวพี่น้องนะเคยไปทีหนึ่งสองเถื่อสามเถื่อแหละเออหลายเถื่อเลยแหละหลายเถื่อหน้าบทวนแล้ว
เอาดีบ่ตึก ตึก อันใดตึกใดบิ๊กซีตึกใด
แนมไปก็เห็นอันพูนไม่รู้ลม
อันนี้ก็เป็นภูมิลมบ่
แล้ว
มาบิ๊กซี
มี
ก็หอ
เธอเสียว
พระนะ
พระแก้วหอแก้วนะเจ๊
เห็นบอมบริสูงบริใหญ่ป่านนั่น
หอแก้วเขาเจ้าขึ้นไปส่ง
หอแก้วเดี๋ยวจะจำไอ้สุภสิทธิ์เขาไว้อยู่
เตอนะบ่ ตัวนี้เด้
ทางนั้นก็สิเป็นฝั่งไทยเนาะพี่น้อง
ตึกที่สูงสุดสามตึกนั่นคืออหย่าง
ข่อยก็บ่จื้อข่อยจื้อแต่
ลงมาอีเตอร์เคยไปนอนอยู่อาทิตย์หนึ่ง
ป้ายอันนั้นน่ะป้ายวัสดุก่อสร้างบ่โลก
ไปเผาพี่สาว คืนละ
ปัดจื้อแล้วฉันบ่จื้อฉันบ่เคยอยู่เมืองมุกดาหารแพ้อยู่แล้วแล้ว
เป็นมะเร็ง ค่าหมอต่างหากเลยค่าดูแลประมาณแสนป่าย
โรงพยาบาลเอกชน บัตรเธอไปผ่านตาบัตรฟรีเลยเออเธอบัตรดีเนาะเราเรือพยาบาลมันแพ้แล้วเราไปดอกครับบ่มีประกันแค่มีประกันนะใครอยู่ แต่กันไปข้าเจ้าก็ถามก่อนว่าเขามีเงินบ่
หาเขาเจ้าหาป่าอยู่นั่นนะกลางมันน้ำโขง
ฟ้าขึ้น สรุปถาไทยบ่ได้ไปหากินข้าว
สายแล้วไว้คอยใหญ่ถ้าแต่เช้าจนสายทายอยู่ริมคอของ
เน็ตจบตอนเดียวอีกเลยเจ๊
สายาอำ
สายยา
โอ้ทุกเพลง
มาลา
มาลากาแขก
เนาะ เป็นทุกเพลงแต่บ่จบ
อำมาลากาเขอำมาลาครึ่งท่อน กระเทยกาเข
ก็คงจะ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 ประมาณนี้นะจะจะจมเลยนะ
เฮ้ยคือบอกไอ้ไอ้แบบว่าเห็นเสียงไหลขึ้นเจ้าละให้มันแล้วก็ต่อได้ตอนร้องได้นะแล้วก็ต่อนะระบบโอโต้นะถ้าคันขึ้นลอกนาบนเวทีกะฮอดท่อนบ่ได้กะเห็ดเห็ดเป็นขึ้นลอกแล้วให้คนในท่านผู้ชมลอกอะนะแล้วก็ลองตามแบบนี้
ลองนำกันเด้
แม่นให้ท่านผู้ชมลอกอะนะเวลาเพิ่นเพิ่นคิดเนื้อบ่ออกอะนะก็แอปอ้ายให้ลอกจะเสียเด้ มีได้นักห้องนะคิดเนื้อบ่ออกเลยเอเด้ไม่ให้เขาลอกเลย จังฟังเขาลอกเลยจังเจ้าของจังลอก
สว่างสอน อย่างนี้
ใส่ระดับคุณบนของเฮาบอกมีเออว่าบนของเฮา
ต่อ น่ะเอ็มบอกว่าไปได้ ไปได้เสย
อีหลานที่เรือไปเว้ย
เออ ได้ มันหักจบบ่อีซีมันหักไอ้ลากไอ้เรือหลายเถื่ออย่าซีแล้วแล้วมันก็ขึ้นต่อ
เจชีแล้วได้เบิดเนาะ
เสียงมันได้
เสียดายนางบ่มานำ
นั่นน่ะสิไปแบบนี้ยากเพราะนางมีกิจการนางมีงานนางการ
เจซีเอ้ยเงินข่อยนะข่อยบ่มีใส่แล้วเงินตึกเลขข่อยนะนอนในข่อยแน่
บ่ได้จ่ายบ่ตื่นแต่แล้วก็
สามสิบบาท
ตามซีแบบ
แต่มันโอนมานี่ก็สิ
พัน
โอนในข่อยเนี่ยข่อยบ่มีเงิน
ยากหยัง
พันกว่าบาทก็โอ๊ตขับบัญชีลาวค่ะเดชุกมีบัญชีลาว
หักค่าบอกก็ เบิดไปครึ่งหนึ่ง
อยากมากินข้าวเพราะน่ะถือทั้งบนทั้งล่างสิมาคู่อะน้ำข่อยเบิ่งแน่เจ๊
คือเอทั้งบนทั้งล่าง
เพราะน่ะถือเลขทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ ยเบาเรื่องเลขนักสักได้เลขมาแต่บ้านปูนพี่น้องเอ้ย
คืออะไรไหม
โตยังเจ๊
หาน้อยค่ะ ซื้อตั้งแต่สี่โมงถึงยันนั่นสองทุ่มเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
จุกแน่อยู่ดอกว่าสี่ห้าหก
บ่บ่ทุกข์กะรวย
เจ็ด
แปดสี่ศูนย์ค่ะ
สี่
บอกซะแล้วมาบอกล้ำนะคะ บอกแล้วบอกเลยค่
กันถือกันอย่าลืมเห็น
พังประทานกะยอดพังใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ลีกา
เฮ้ยครับไปสวัสดีครับต้องไปไปเบิ่งเลขออกแล้วมันจะออก
เนาะนอนคืนเลย
มักออกได้
เจ็บพลาโอ้ยเออเจ็บพลานี่เพิ่นมีกู้เนาะแรงคือสิบหนาวเนาะนอนกะ
ว้ายบริษัทคู่มันก็แหกแหก
หนักคือกัน
เจ๊จ้อยแหกแหก
เฮ้ย
อีคุย
เฮาได้แต่
เฮ้ย
บอกกู
ที่นอนอัดสี่ป่ะฮะนะ
เฮ้ย เขาพร้อมแล้วไป
ผู้บ้าพ่อละไปนางตัดสินใจนะสองชั่วโมงเลยอยู่หันนั่นน่ะนะฮะฮะตกลงเถิด
กินฟรีอยู่ฟรี
โย่ที่เชิญข่อยอยู่บันนี้เถิด
เขาก็ยิ้มเขาก็บอกกล้าว่า
ปากจิ้มท้องอยู่พุ่น
โอ้ยอะลืมได้กูแคมของเนาะเบิ่งนาวกระดาวนางแคมของ
ไปหาหนังนี้มองนั่งมีโต๊ะเดียวคนละสิบสามคนผมแน่นี่
สาวคนผุนนะคะ
มีแต่ยูทูบเบอร์มา
โอ้ยมานั่งหนาวพักกระเมื่อนะปะมีพอได้หนาวคือขาพระเจ้าปะคะฮะบ่หนาวบ่แป๊บ
สาวฟิล์มสาวรีมก็มาด้วย
บ่หนาวบ่
เออ
ทั้งนี้สิแข็งเลย
ตัวเฮ็ดอันเฮ็ดแล้วแล้วบ่นั่นน่ะกอกยังได้ละ
ปะปะปะเมื่อปะ พี่น้องบรรยากาศแคมของจ้ะ
อ่าซื้อที่สองที่สิบซื้ออะไรได้เบิร์ด
สักกะสิได้ฝากบรรยากาศสวัสดีนะจ๊ะพี่น้อง บรรยากาศ
มาหาเราสิ
ผู้บ่าวอำมาลาไม่ได้เมื่ออำมาลาเขาถามว่าจัก
โอ้ยหลังโรงพยาบาลนี่แม่บอก.